สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ พี่ๆวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก แล้วนะคะ วันนี้นะคะ มีพระบ้านๆราคาแบ่งปันมาให้นะคะ ในราคาเดียวทั้งหมดเลยองค์ละ ห้าร้อย บาทนะคะ ดูให้ใช่ให้ชอบให้ถูกใจแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ ชอบองค์ไหนนะคะ เล็งองค์ไหนไว้ พี่ๆสามารถโทรสายด่วนสายตรงนะคะ เข้ามาหาหนูได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ พี่ๆทางร้านจัดส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทางปลายทางไม่บวกเพิ่ม เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน ถ้าเกิดว่าพี่ๆแอดไลน์เป็นเบอร์โทรไม่ติดนะคะ สามารถแคปหน้าจอตอนนี้ แล้วสแกน คิว อาร์ Code กันเข้ามาได้เลยนะคะ พระทุกรายการนะคะ พี่ๆจะเป็นพระที่บ้านของน้องเอง องค์ไหนนะคะ ที่น้องพูดผิดจำผิด น้องต้องขออภัยพี่ๆไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ พี่ๆรบกวนเวลาไม่นานค่ะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ กติกาของทางร้านนะคะ พี่ๆก็เหมือนเดิมเลย ทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนค่ะ สมมติว่าพี่ๆสนใจปิดรายการนี้หมายเลขที่แปด สมมติว่าพี่ๆสนใจปิดรายการนี้นะคะ หมายเลขที่แปดนะ ให้พี่ๆแจ้งน้องว่าสนใจปิดรายการที่แปด อี พี สี่ร้อยยี่สิบหก ช่องพระบ้านนิยมนะคะ เพียงง่ายๆเท่านี้เลย น้องจะได้ทำการจัดส่งให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามารับชมที่เอ่อเริ่มต้นที่รายการแรกกันเลยค่ะพี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆขาองค์นี้เลยจะเป็นพิมพ์ฉลุนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพิมพ์ฉลุนะคะ สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องไม่ทราบที่ น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท น้องจะส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สอง องค์นี้นะคะจะเป็นหมายเลขที่สองนะคะ พี่ๆเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญด้านในเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณแล้วนะคะ พี่ๆ แต่ว่าเหรียญยังดูคมดูชัดอยู่ด้านในนะคะ พี่ๆขาด้านในนะคะ รายละเอียดยังดูชัดเจนอยู่นะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันค่ะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท น้องจะส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่สองนะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สามนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ ใต้ฐานจะมีโค้ด องค์นี้นะคะ ใต้ฐานนะคะ มีโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย ใบหน้านะคะ ดูคมชัด ใบหน้านะคะ พี่ๆดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันค่ะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท น้องจะส่งให้ฟรีเช่นกันเลย สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ สภาพสวยสมบูรณ์ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่สาม พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม พี่ๆทักไลน์น้องเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่สี่นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่นะคะ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ จะดูชัดเจนประมาณนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ จะดูชัดเจนประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆเป็นของเก่าของโบราณนะ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาถูเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่สี่ ราคาองค์นี้จะอยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ห้า องค์นี้จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญยี่สิบห้านะคะ พุทธศตวรรษนะคะ เหรียญจะเป็นเหรียญเก่าแบบนี้เลยค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยัน ด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้เป็นหมายเลขที่ห้านะคะ พี่ๆจ๋าราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทเช่นกัน จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขที่หกนะคะพี่ๆองค์นี้น้องไม่ทราบที่เช่นกันค่ะ ใบหน้าดูคมชัดอองค์นี้นะคะจะเป็นเนื้อสำริดทองสวยๆแบบนี้เลย เนื้อนะคะจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ ปะพ่อสองสี่หนึ่งหนึ่งนะคะพี่ๆรายละเอียดดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันนะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ เป็นหมายเลขที่หก ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่ๆหมายเลขที่เจ็ดองค์นี้นะคะ จะมาพร้อมกับกรอบเดิมๆเลย มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเช่นกันนะคะ น้องไม่ทราบที่นะ รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดนะคะ พี่ๆ หมายเลขที่เจ็ดนะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่แปด องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ พี่ๆ หมายเลขที่แปดนะคะด้านหลังจะเป็นหลังยันค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย สภาพสวยสมบูรณ์ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่เก้า ไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่เก้านะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ เป็นปีสองห้าสองหนึ่งเป็นเหรียญปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ พี่ๆเหรียญดูคมชัดแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ เหรียญนะคะ พี่ๆด้านหน้านะคะ ใบหน้ายังดูคมชัดอยู่นะ ใบหน้านะคะยังดูคมชัดแบบนี้อยู่นะคะ พี่ๆเป็นเหรียญเก่าโบราณเลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับแอดมินก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์ค่ะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ พี่ๆ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบ หมายเลขที่สิบนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวด หมายเลขที่สิบนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ๆจ๋า ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังเตารีดค่ะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆจ๋าจะเป็นหลังเตารีดนะคะ เป็นของเก่าของโบราณ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเช่นกันค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อ เอ่อ เนื้อนะคะ จะเป็นเนื้อลมแดงแบบนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์ค่ะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ พี่ๆ เป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบสอง หมายเลขที่สิบสองนะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็น องค์นี้นะคะ จะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ จะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ สวยๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท เป็นเนื้อสำริดทองนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาองค์นี้อยู่นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบสาม ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่สิบสามนะคะ พี่ๆ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทวดเช่นกัน องค์นี้นะคะ จะเป็นหลวงพ่อทวดเช่นกันนะคะ พี่ๆ พร้อมกับเลี่ยมกรอบนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย พร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นปีสองห้าศูนย์แปด สวยงามมากๆเลยนะคะ พี่ๆ องค์นี้ สวยงามมากๆเลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่ม ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สิบสี่ องค์นี้นะคะ จะเป็นหมายเลขที่สิบสี่นะคะ พี่ๆ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เช่นกันเลย เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ พี่ๆ มาพร้อมกับถุงเดิมเลย เหรียญดูคมดูชัดมากๆ เหรียญนะคะ พี่ๆขาดูคมดูชัดน่าเก็บสะสมมากๆเลย ทางด้านหน้าและด้านหลัง องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่ม พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอน สั่งเป็นปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรับของที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สิบห้า หมายเลขที่สิบห้านะคะพี่ๆองค์นี้น้องไม่ทราบที่นะเนื้อจะเป็นเนื้อรมดำนะคะสภาพสวยงามแบบนี้เลยสภาพสวยงามใบหน้าดูคมชัดรายละเอียดรอบองค์นะคะชัดเจนมากๆองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันค่ะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทใต้ฐานนะคะพี่ๆใต้ฐานนะคะจะมีรอยจานชัดเจนเลยองค์นี้นะคะพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ค่ะจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยนะคะพี่ๆต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบหกองค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปานหมายเลขที่สิบหกนะคะองค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะรายละเอียดรอบองค์ค่ะดูชัดเจนแบบนี้ทั่วทั้งองค์เลยน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะหรือว่ากำลังตามหาพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่แบบนี้รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์ค่ะจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดหมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยมวลสารดูชัดเจนมากๆเป็นพระสมเด็จนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะมวลสารดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบแปดองค์นี้เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะสภาพสวยสมบูรณ์เลยองค์นี้มวลสารดูชัดเจนนะคะพี่ๆขามวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลยองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะมวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าองค์นี้จะเป็นหมายเลขที่สิบเก้านะคะพี่ๆจ๋ารายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะทั่วทั้งองค์รายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะทั่วทั้งองค์เลยเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะมวลสารแน่นๆทั้งองค์เลยน้องให้ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทน้องจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบองค์นี้นะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเป็นหลวงพ่อแดงอายุครบแปดสิบสองปีปีสองห้าศูนย์สามนะคะจะเป็นเหรียญหน้ากากทองนะคะสวยๆแบบนี้เลยจะเป็นหน้ากากทองนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะน้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะด้านหลังเป็นหลังยันตัวหนังสือตัวอักขระเป็นแท่งชัดเจนมากๆพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆองค์นี้จะเป็นเหรียญรุ่นพิเศษเลยเป็นหลวงพ่อทันใจปีสองห้าหนึ่งสามเป็นปีสองห้าหนึ่งสามนะคะพี่ๆเหรียญดูคมชัดแบบนี้เลยค่ะด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะด้านหลังเป็นหลังยันนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันไปนะคะอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทน้องจะส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสอง หมายเลขที่ยี่สิบสองนะคะจะเป็นหลวงปู่ทิม เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยัน ด้านหลังนะคะพี่ๆเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย ตัวหนังสือดูเป็นแท่ง ดูง่ายมากๆ เหรียญด้านหน้าดูคมดูชัดนะคะ เนื้อเป็นเนื้อสำริดทองสวยๆแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้นะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสาม หมายเลขที่ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญเมตตา เป็นเหรียญเมตตานะคะ พี่ๆเหรียญดูคมชัดแบบนี้เลย เหรียญเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะคะ พี่ๆ แต่ว่าเหรียญดูคมชัดแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะ พี่ๆจ๋า ด้านหลังจะเป็นหลังยัน ด้านหลังนะคะ เป็นหลังยันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรี เบอร์โทรน้องนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ นะคะ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ พี่ๆ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะ ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ น้องไม่ทราบที่นะ องค์นี้นะคะ น้องไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆขา เนื้อจะเป็นเนื้อลมดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อลมดำนะคะ พี่ๆ สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้า หมายเลขที่ยี่สิบห้านะคะ พี่ๆขา เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรปีสองสี่เจ็ดสอง เป็นปีสองสี่เจ็ดสองนะคะ พี่ๆ เหรียญดูชัดเจนมากๆ เหรียญนะคะ ยังดูสภาพสวยงามอยู่ ด้านหลังเป็นหลัง เอ่อ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังรอยจาน ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานนะคะ ตัวหนังสือนะคะ เป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหก หมายเลขที่ยี่สิบหกนะคะ พี่ๆ องค์นี้จะเป็นเหรียญหน้ากากทอง เป็นเหรียญหน้ากากทองนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ พี่ๆ จะเป็นหลังยัน ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันนะคะ ดูสวยงามแบบนี้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโล เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ พระ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะ ใบหน้าดูคมชัด ใบหน้านะคะดูคมชัดแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นหลังหนังสือนะคะพี่ๆเป็นเหรียญรุ่นแรกรุ่นพิเศษเลยนะคะ รุ่นนี้พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาอยู่นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องด่วนๆเลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตา มีรอยจานรอบองค์ค่ะ เป็นพระปิดตา มีรอยจานรอบองค์นะคะ พี่ๆองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทน้องจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่ม พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ค่ะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้า หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ น้องไม่ทราบที่นะ แต่ว่าสภาพสวยสมบูรณ์เลย องค์นี้นะคะ น้องไม่ทราบที่ แต่ว่าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆดู ดูรายละเอียดนะคะ ใกล้ๆแบบนี้ได้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบ เหรียญจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ท่านเขียว เป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ พี่ๆ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยัน ด้านหลังเป็นหลังยันปีสองห้าหนึ่งสาม ด้านหลังนะคะ ยันนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบเอ็ดนะคะ หมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณเลย น้องไม่ทราบที่ปีสองสี่แปดสี่ เป็นเหรียญปีสองสี่แปดสี่นะคะ เหรียญดูคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังเป็นหลังยันค่ะ ตัวอาบตัวยันนะคะ เป็นแท่งดูชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาท น้องจะส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบสอง หมายเลขที่สามสิบสองเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะ หมายเลขที่สามสิบสองจะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ พี่ๆขารายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลยทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ รายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันไปเช่นกันค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท น้องจะส่งให้ฟรีสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ องค์นี้หมายเลขที่สามสิบสอง ต่อไปนะคะ ไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบสามนะคะ พี่ๆเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์คอแอล เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์คอแอลนะคะ มวลสารนะคะรอบตัวแบบนี้เลย มวลสารรอบตัวนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย เบอร์โทรศัพท์น้องนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ รายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบสี่ หมายเลขที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดค่ะ เหรียญดูคมชัดแบบนี้เลย เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญดูคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์ ด้านหลังนะคะ ใบหน้าดูชัดเจนแบบนี้เช่นกันค่ะ เหรียญดูคมดูชัด พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบห้าค่ะ หมายเลขที่สามสิบห้านะคะ พี่ๆองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ จะเป็นเนื้อดินนะคะ พี่ๆหลวงพ่อปานเนื้อดิน รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยนะคะ องค์นี้อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท น้องจัดส่งให้ฟรี รายละเอียดรอบองค์ค่ะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบหก องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่สามสิบหกนะคะ พี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ชิมพี นี่เลยค่ะ เลี่ยมกรอบเงินนะคะ สวยงามแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบเงินนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่ม ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบเจ็ด หมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นจอบเล็ก องค์นี้นะคะ พี่ๆจะเป็นจอบเล็กนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทเช่นกัน เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินปี สองห้าหนึ่งห้า นะคะ พี่ๆ เป็นปี สองห้าหนึ่งห้า รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบแปด เป็นพระปิดตา หมายเลขที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตาแบบนี้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท น้องจะส่งให้ฟรีนะคะ เงาเงาแบบนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนมากๆ หมายเลขที่สามสิบแปด ราคา ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลขที่สามสิบเก้า องค์นี้นะคะ พี่ๆขา องค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิม เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญเก่าเหรียญโบราณใบหน้าดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันนะคะ เหรียญดูคมชัดแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบ หมายเลขที่สี่สิบนะคะ รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้ทั่วทั้งองค์เลย เนื้อเป็นเนื้อดินนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนมากๆ เนื้อนะคะจะเป็นเนื้อดิน มวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบเอ็ด หมายเลขที่สี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆรายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาทั่วทั้งองค์เลย ด้านหลังนะคะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ พี่ๆรายละเอียดจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะหมายเลขที่สี่สิบสอง องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะ เป็นเนื้อสำริดทองค่ะพี่ๆ จะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ รายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ น้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท น้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ หมายเลขที่สี่สิบสองต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสามนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อลุ่งเขาเหล็ก มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เป็นหลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะคะ มวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ ที่สี่สิบสี่นะคะพี่ๆ องค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ รายละเอียดดูชัดเจนแบบนี้อยู่นะ เป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะคะพี่ๆ องค์นี้น้องแบ่งปันให้ราคาห้าร้อยบาทเช่นกัน พี่ๆท่านไหนอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ โทรเข้ามาหาน้องสายตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่สี่สิบห้า องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อแช่มนะคะ เป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง เป็นหมายเลขที่สี่สิบห้านะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย ใบหน้านะคะ ดูคมดูชัดแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังยัน ขออภัยค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานตัวหนังสือนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย องค์นี้น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สี่สิบหก หมายเลขที่สี่สิบหก องค์นี้เป็นหลวงพ่อวัดใต้ค่ะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย เป็นหลวงพ่อวัดใต้นะคะ ใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยนะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือชัดเจน ด้านหลังนะคะเป็นหลังหนังสือนะคะ ตัวหนังสือนะคะชัดเจนใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมายเลขที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ พี่ๆขาเป็นหลวงองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อลุงนะคะ เป็นหลวงพ่อลุง รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยทั่วทั้งองค์ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะ พี่ๆ พี่ๆท่านไหนอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม พี่ๆทักเข้ามาโทรเข้ามากันได้เลย เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน องค์นี้น้องแบ่งปันให้ราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบแปด องค์นี้นะคะ พี่ๆขาจะเป็นเขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการนะคะ พี่ๆ รายละเอียดรอบองค์ค่ะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ทั่วทั้งองค์ มีรอยจานนะคะ พี่ๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันค่ะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท น้องจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่ สี่สิบเก้า องค์นี้จะเป็น องค์นี้จะเป็นไม้แกะเหมือนกันค่ะพี่ๆ องค์นี้จะเป็นไม้แกะเหมือนกัน เป็นของเก่าของโบราณนะคะ เป็นของเก่าของโบราณ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาอยู่นะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ ห้าสิบ หมายเลขสุดท้ายนะคะ ของ อี พี นี้ ต่อไปเป็นหมายเลข ขออภัยค่ะ นี่นะคะพี่ๆจะเป็นหมายเลขที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หมายเลขที่ ห้าสิบ นะคะ พี่ๆหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย มวลสารนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้นะคะ ทั่วทั้งองค์ มวลสารดูชัดเจนแบบนี้เลย ทั่วทั้งองค์น้องให้ราคาแบ่งปันไปเลยนะคะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาท น้องจะส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่ม พี่ๆท่านไหนอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลย เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์ค่ะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับ ห้าสิบ รายการวันนี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด ห้าสิบ รายการแล้ว น้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิป ชอบองค์ไหนเลงองค์ไหนอยู่นะคะ พี่ๆอย่าลืมโทรเข้ามาหาน้องสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ พี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลย ผิดพลาดประการใดนะคะ น้องต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมจะมีพระอะไรสวยๆมาให้พี่ๆรับชมกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะพี่ๆ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ